สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ตอนนี้ถ้าบอกคุณได้เค้าอยากบอกว่า เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ ตอนนี้ถ้าบอกคุณได้เค้าอยากบอกว่า ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใบแรกค่ะ เขาอยากบอกว่า เฝ้าดูแล เฝ้ารอ เฝ้าดูแล เฝ้าห่วงคุณนะคะ เขาเป็นห่วงคุณ จะคอยดูแลคุณ เฝ้าดูแล เฝ้าห่วงใย ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ รอไปด้วยกัน เขารอคุณนะคะ หรือเขาให้คุณรอ ให้คุณรอเขา รอไปด้วยกัน ใบต่อมาค่ะ ใบนี้คู่เสีย ใบต่อมาค่ะ ตอนนี้ถ้าบอกคุณได้เค้าอยากบอกว่า ใบนี้ก็รอ ใบนี้ก็อยู่ลำพัง เขาอยากบอกว่า ใครเฝ้ารอ เหมือนรอ การรอคอยนะคะ มีคุณแล้วเขามีความสุข มีความสุขที่มีคุณ เฝ้ารอ เฝ้าดูแล เฝ้าห่วงใย ที่คุณห่วง เขาห่วง แล้วแต่ตอนนี้ เขาเหมือนจะทำให้คุณเสียหาย เป็นคู่ที่เสีย แต่เขาให้เหมือนให้คุณรอเขา หรือเขารอคุณอยู่ การรอ ใบนี้ก็รอ ใบนี้ก็รอ รอเวลา รอที่จะมีคุณ ให้คุณรอ เขารอคุณ เพราะเนี่ยคิด เขาอยู่ลำพังหรือมีคนมากมายแต่เขาก็ยังเหมือนอยู่ลำพังไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ก็คิดเรื่องคุณก็มีคุณอยู่เหมือนเขาคิดหาทางออกนะคะเฝ้ารอเวลาเฝ้ารอ ที่จะผ่านพ้นอุปสรรคเพราะตอนนี้ คุณกับเขาเหมือนเป็นคู่ที่เสียหายทำให้คุณหรือเขาเสียหายอยู่ตอนนี้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า ให้คุณรอ รอเขารอไปด้วยกัน หรือไม่เขาก็รอคุณอยู่ เฝ้าใบนี้ก็เฝ้าดูแล แล้วก็รอใบนี้ก็รอ ยังรออยู่ ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็ยังมีคุณอยู่ ใบต่อมาค่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เหมือนเขาอยากบอกว่าเขาทำอย่างไรกับคุณไว้เขากำลังจะได้อย่างนั้น ใบต่อมาค่ะ เขา อยากมีคุณ แก่แต่ไม่เก่า อยู่ด้วยกันรอไปด้วยกันรอมีคุณ มีคุณคิดถึงคุณแล้วเขาก็มีความสุข ใบต่อมาค่ะ แต่เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นอยู่ เหมือนเขากำลังมีอุปสรรคปัญหานะคะ ที่ทำให้คุณเสียหาย มีเงาของปัญหาอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ที่เขาเหมือนเขาเคยทำร้ายคุณ หรือมีอุปสรรค เพราะเป็นคู่เสียแล้วทำให้เสียหาย และยังมีเงาของปัญหา แต่เขาก็ยังมีคุณอยู่ไม่ว่าจะไปที่ไหนแต่เขาก็ยังมีคุณ มีเงาของคุณติดตามชีวิตเขาอยู่ เขายังรอคุณอยู่แล้วเขาอยากให้คุณรอเขา เรื่องเก่าๆคนเก่าแฟนเก่า รอ เหมือนเขาคิดเรื่องเก่าๆ รอ เวลา ใบต่อมาค่ะ กระซิบสวาท เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะแล้วก็อยากฟังเสียงคุณ ที่พูดที่คุยเขามีความสุขที่มีคุณ ถ้าบอกคุณได้ ตอนนี้ถ้าบอกคุณได้เค้าอยากบอกว่าเฝ้ารอ แล้วเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นอยู่ เหมือนเขากำลังมีความทุกข์นะคะ ใบนี้ก็ทุกข์เศร้า เสียใจ ทำให้คุณเสียหาย หรืออยู่ด้วยกันแล้วก็จะเสียหาย ยังมีเงาของปัญหาติดตาม ให้รอ รอเวลา รอเวลาที่จะมาพูดคุย มาหาคุณ ใบต่อมานี่ค่ะ ยังมีคุณ เที่ยวเทศกาล อยากปรับความเข้าใจกับคุณ เดินไปด้วยกัน ใช้ชีวิตพูดคุยอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข ใบนี้ ควบคุมมนต์ดำ คนละมุม มุมส่วนตัว เขาอยากมีคุณ แล้วเขาก็จะทำทุกวิถีทาง ที่จะมีคุณนะคะ ที่จะออกจากปัญหา ที่ออกจากความทุกข์ เหมือนเขาถูกควบคุมอยู่ในอุปสรรคปัญหานะคะ เขาทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรได้อย่างนั้นอยู่เนี่ยค่ะ เขาอยากบอกว่าเขากำลังทุกข์มีอุปสรรคปัญหา เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น อยากมีคุณมาพูดมาคุย